จะกล้าเปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ
ดี
มีแบบว่าเล่นกันได้นะแบบ เปิดอะไรเงี้ยหยอกกันได้ ไปแต่เอื้อมมือมา
พี่ต้องเปิดเห็น
ได้หมด
เปิดสองคนเลยสองคนพร้อมกันพี่ข้างซ้ายผมข้างขวา
ที่มี prop เยอะๆอ่ะเล่นกับ prop เพราะมันน่ารักคือครูเข้าใจว่าบนเวที
หนึ่งสอง
อาจจะใช้ prop มันอาจจะไม่มีอะไรบอก
หนึ่งสอง
แต่ในฐานะนักแสดง
เอาก่อนที่ช่างภาพจะมา
performer
ก่อนที่ช่างภาพจะมา
เอาเมื่อกี้ อยู่กับเพลงอ่ะ
use every single bit ให้เป็นประโยชน์ให้เป็นแบบ
คุณก่อน น้อง
feel เพราะครูไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นบนโชว์
อยู่ที่เธอนั้นจะกล้าเปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ
ไม่อยากให้เพื่อน get เพื่อเอาไปใช้บนโชว์ อันนี้แค่ฟอร์มที่ต่างกันไม่ใช่โชว์มันเป็นแฟชั่นแต่มันยังเป็น
มองโลกด้วยมุมน่ารัก
คอนเทนต์เดียวกัน
นานไหม ไม่ว่าจะร้ายหรือจะ
คือมันร้องไกด์แต่มันต้องมีจังหวะหยุด pose
หากเธอเหนื่อยล้า ผิดหวัง
พี่เทนฟังคำของพี่เบนเอ้ย
ชีวิต
พี่เบน
หรือสุขเท่าไรขึ้นอยู่กับใจว่าเธอ
ฟัง
จำไว้สุขทุกข์สักแค่ไหนขึ้นอยู่กับใจ ของเรานี้ โยกด้วย โยกด้วย
ขอเบรกหน่อย พอ พี่เบนร้อง ไม่รู้จะทำอะไรเลยพลังมันวุบ มันหายเพราะว่าเราไม่ฟังต่อไงลูก เหมือนกับเราเหมือนกับรู้เนื้อแล้วอ่ะแต่เราไม่ได้ฟังมันได้ยินแต่ไม่ฟัง ขอให้ฟังทุกคำเวลาพี่เบนไอพอพี่เทนร้องพี่เบนก็ฟังทุกคำและทำหน้าเข้าใจตามนั้นก็ได้ แต่เมื่อกี้มันหลุดไปเลยวุบหายนึกออกไหมลูกเอาขออีกรอบ
ปล่อยว่างสนุกไปเลย
ทุกคำมีความหมาย
ร้องแบบสนุก
พี่เบียร์จ๋า
ไปเลยปล่อยมือตามสบายเลยเอาตามอารมณ์เลยแบบไม่ต้องไปสนใจอ่ะ
ได้แล้วลูก
ปกติเทคนิคคือคุณจะทำสิ่งตรงข้ามถ้าเห็นยิ้มเยอะๆจนหน้ามันเริ่มเทาก็เปลี่ยนเป็นหน้า แล้วพอยิ้มสบายขึ้นมันจะได้แบบ fresh มันจะได้แบบ
ยกเลย
ทิ้งการถ่ายรูป ทิ้งเอาอารมณ์เพลง
ลองไม่สนใจกล้องบ้างลองแบบไปเรื่อยๆ
หากเธอเหนื่อยล้า ผิดหวัง ชีวิตไม่เป็นเหมือนที่ตั้งใจ ทุกๆสิ่งและ ทุกๆอย่างนั้นไม่เป็น
คู่นี้คงต้องรุนแรงกว่านี้
หากปล่อยชีวิต
มันดูละมุนละม่อมไปนิดนึง
ที่ผิดหวัง ให้นั่งอยู่ตรงนั้นตลอดไป
เพราะเดี๋ยวขึ้นไปบนเวทีเดี๋ยวเราก็เอาไปแบ่งให้คนดู
วันที่เธอเฝ้ารอคอยด้วยหัวใจ นั้นคงจะไม่มาสักทีอยู่ที่เธอนั้นจะกล้า
เล่นกับ prop ได้นะ
เปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ มองโลกด้วยมุม
มีตังหูหน่อยไหมลูก
มองด้านใหม่ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดี
ดีมากช่วยบิวเพื่อน
น่ารักแล้วแต่ยังแอบร้ายนิดนึง
เออลองเล่นกับสิ่งที่มีเข็มขัดมีหมวกแต่ร้องไปด้วยนะมันจะได้ดึงมา
ครับ
แต่เพียงเธอนั้นจะกล้าเปิด
เออ เออ
ตาและเปิดหูและเปิดใจ
ดี
มองโลกในมุมมองด้านใหม่ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดี
ดี มันจะมีโมเมนต์แบบนี้แหละ น่ารักจะตาย
เทนไม่มีกล้อง อยู่กับพี่เบนซ์ในห้องซ้อม
มาไว้ไปเลย
ปล่อยตัวมันก็ได้ปล่อยมือมันก็ได้
หล่อนะ
ดูเอวกัน
พี่เบนซ์หล่ออยู่นะ
แค่เพียงเธอนั้นจะกล้าเปิ
น่ารักมาก
ดตาและเปิดหูและเปิดใจ มองโลกด้วยมุม
เอาบอกกับท่านผู้ชมบ้าง
มองด้านใหม่
บอกท่านผู้ชม
ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดี
เอ๊
หากเธอเหนื่อยล้า ผิดหวัง ชีวิตไม่เป็นเหมือนอย่างฝันใฝ่
ดีอ่ะ
จะมีสุข
มั่นใจขึ้นเยอะเลย
พี่เบนฟังด้วยน้องร้องอะไร
หรือทุกข์เท่า ไร ขึ้นอยู่กับใจกันตรงนี้ จำไว้สุขทุกข์สักแค่ไหน
ให้ท่านผู้ชม
ขึ้นอยู่กับใจ ของเรานี้
โอเคมาดูรูปกัน
เสร็จแล้ว
พี่เบนซ์ครูเห็น สิ่งที่น่าสนใจมากในพี่เบนซ์ในการที่พยายามให้น้องรู้สึก comfortable ในการไปเล่นแล้วมีอะไรใหม่ๆที่ครูไม่เคยเห็น
ใช่ เมื่อวานเราทิ้งน้องวันนี้เราเอาน้องกลับมาแล้วเฮ้ยไป
น่ารักมาก
เพราะว่าประสบการณ์ยังไงเขาก็น้อยกว่าเราเขาจะเข้าใจแต่เขาอาจจะเข้าใจแค่5แต่เราอะเข้าใจ7 8แล้วล่ะเฮ้ย
ด้วยความที่อายุแหละ
บอกน้องด้วย มาดูรูป
ตลกนะ
ดู
มัน
เวลาที่เราไม่เกรงเทน
มีรอ
อันนี้คือหน้าแบบ
แต่เห็นเขาว่าน่าเครียดป่ะ
ยิ้มหน้าบานมาก
มันมีอยู่นะ
ถูก แต่มันจริงอะ
เป็นเวลาร้องอะครู
ใช่ต้อง control ให้ได้ตอนนี้เรายัง control ไม่ได้ 100% แต่มันมี
หลับตาด้วย
แต่สังเกตนะลูกรูปไหนที่อยู่กับตัวเอง
moment ดีนะ
อยู่ด้วยกัน
น่ารักมาก
มันน่ารักมากแต่ขออย่านาน เพราะถ้านานคนดูจะเหมือนถูกทิ้ง เมื่อกี้พี่นั่งดูเฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้งกูสิบอกกูด้วยนะไหมลูก ดูตาพี่เบนซ์เขาบอกอะไรเขาบอกมีเลสในมึงต้องไปคิดต่อ แต่เราบอกแบบเราที่เราเข้าใจ5เนี่ยเราบอกอย่างนี้แหละ ไม่ต้องเหมือนกัน
นี่รูปนี้
รูปนี้ดีอ่ะ
น่ารักมาก
ได้คน
แต่มันคือเล่าอารมณ์โชว์นะอย่าไปคิดว่าเรื่องของหน้าบนภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ยอย่าต้องเข้าใจโชว์ว่าเราขึ้นไปอ่ะ
นักเลงภูเขาทอง
ในเมื่อกี้พี่ก็ชอบอันนั้นที่แขนตรงอะเนี่ยเฮ้ยแต่หน้าพี่เบนไม่ดี อันนี้สอนน้องอยู่ อารมณ์มันค่อยๆไล่เห็นไหมพี่เข้าใจเลยว่าเนี่ยสอนน้องอยู่ แล้วตอนหลังเทนเข้าใจ ตอนหน้าพูดตอนแรกอะหน้าแย่มากเห็นไหมหน้าไม่เข้าใจ
อันเนี้ย
ตื่นเต้นเอาขออีกรอบได้ไหม ไป เร็วอีกรอบนึง เปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ พี่เบนเห็นยังเรา
อันเนี้ยดีนะ
บอกคนอื่นแต่เรายังเครียดอยู่เลยอะ
เวลาร้องเพลงมันเป็นอย่างนี้ครับ
เพลงไม่ว่าจะสูงแค่ไหนมันก็เป็นเรื่องง่าย
เขิน
โอเค ขออีกสักนิดหนึ่งนะ บินไปฮูดเลยเหรอ ขอเริ่มใหม่ได้ไหม เปิด
แค่เพียงเธอนั้นจะกล้า เปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ มองโลกด้วยมุมมองด้านใหม่ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดี หากเธอเหนื่อยล้า ผิดหวัง ชีวิตไม่เป็นเหมือนอย่างฝันใฝ่ จะมีสุขหรือทุกข์เท่าไร ขึ้นอยู่กับใจกับเท่านี้ จะไม่สุขทุกข์สักแค่ไหน ขึ้นอยู่กับใจ
Footwork ช่วยนั้นได้ Footwork ช่วย groove ได้
อ๋อดีครับ ดี ลองมือไป ยกหมวกน้องขึ้นมาไม่น้องดีแล้ว ปัดมือ ดี
น่ารักขึ้นเยอะอ่ะนี่สรุปแล้วพี่เบนซ์เคลียร์
ยิ้มตาตี่เลย
ไม่เป็นไรลูกแต่มันยิ้มจริงไง
ครับ
พี่เบนซ์พี่ชอบแล้วนะ อารมณ์ที่หนูแบบมีเลสในนิดนึงอ่ะเป็นคนชอบไม่ชอบสอนหมดอ่ะ ให้มันรู้เองรู้ตัวเองอ่ะ
ครับ
กักกัก
สวยดี
เออ
ยิ้มที่ไหนหน้าเบี้ยวทุกที
ต้องมองว่ามันเป็นเสน่ห์ เป็นยิ้มแบบเดียวที่ไม่มีใครเหมือนคือยิ้มแบบหน้าเบี้ยวๆ
เบี้ยวเบี้ยวกับบานไง
ปากเบี้ยว
แต่มันต้องเป็น
น่ารัก
ภูมิใจอ่ะรักมันให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวทุกคนจะมารักมัน พี่เบนอย่าดันอะไรที่ไม่ดีของตัวเองออก เพราะว่าจริงๆมันดี
อ่ะ เห็นไหมลูก เราไม่เคยคิดเลยใช่ไหมว่าเราต้องชี้มือแบบไหนแต่พอเราพูดไปตามทำไปตามคำร้องอ่ะ มือมันน่ารักมากเลยเห็นไหมลูก มันจริงอ่ะ
จริงๆชอบเทน มาก อันนี้ดูมั่นใจมาก
โอเค พร้อมไหม
ปะ ลองยืนดูคนอื่นดูได้
เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์ขอบคุณครับ
ลองดูพัฒนาการตอนช็อตแรกๆของเขาอะ
เดี๋ยวมาดูรูปรวมๆของทุกคนนะ